ครับ วันนี้ก็มาลงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้อาศัยแพเพื่อนนะครับ แพเพื่อนที่อยู่ด้วยกันครับ ช่างทัดนะครับ แกทำแพไปก่อนผมนะครับ แกบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ก็คุยกันเมื่อวานตอนเลิก ตอนกลับ คุยกันเมื่อวานเขาได้4ตัว5ตัวครับ ตะเพียนใหญ่ รุ่น3โลนี่2ตัว แล้วก็รุ่นกิโลอีก2ตัว แล้วก็รุ่นครึ่งกิโลอีกตัวหนึ่งนะครับ แกเลยบอกว่ามาลงสิครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอ้าวพอดีวันนี้วันหยุดครับก็เลยมา จะเป็นยังไงก็ รอชมนะครับ เพราะว่าวันนี้มาลงแพเพื่อนนะครับ ครับสมัยก่อนผมเล่นครับ รอกตัวนี้ตั้งแต่20 ปีขึ้นหลังครับ20 กว่าๆสำนะ แต่ก่อนฮิตติก้าครับติก้าตัวนี้ติก้า LS นะครับ2ตัวนี้ ติก้า LS ตัวนี้เป็นติก้า GS นะครับตัวนี้เบอร์ 2,000 ตอนเบอร์ 4,000 นะครับ ตัวนี้ก็เบอร์ 4,000 กับ 4,500 นะครับ โอ้แต่ก่อนฮิตครับติก้า สุดยอดของรอกสมัยนั้นเลยครับติก้ากับไดว่านะครับ โอ้ กินสปิวข้างแพครับ ตีลงไม่ถึงโอ้ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไม่นึกว่าจะได้ครับโอ้โห2 โลอยู่ไหมนี่ โอ้โห โอ้โห กินข้างแพครับกินสปิวด้วย ตัวเบ็ดเล็กๆครับ โอ้ไม่นึกว่าจะเจอ โอ้ใหญ่มาก โอ้โห ตะเพียนใหญ่มากครับ กินสปิวครับโอ้โห รอกเมกะแคท บัตเตอร์เอ็กนะครับแล้วก็ คันเป็นคัน ตัวนี้เป็นคันนานแล้วนะ อันต้นนะครับ โอ้โหสาย10 ปอนด์ครับไม่คิดว่าจะอยู่ ใหญ่มาก ตอนนี้กินคามือเลย อะไรจะขนาดนี้ โอ้กินคามือเลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าตัวแรกครับ โอ้ คามือเลยครับ โอ้สปิวอีกแล้วครับ กินสปิวอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้กินคามือเลยครับ กินคามือจริงๆครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินเร็วขนาดนี้ โอ้ยคามือเลย สุดยอด ยังไม่ กำลังจะตั้งสายครับ ทุ่มจมปิดเลย แต่ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ตัวเล็กครับ ปลามาอยู่ข้างแพนี่บอก ตายแล้วตายแล้ว ตัวที่สองแล้วนี่ แป๊บเดียวเองไม่ถึง5 นาทีครับได้2 ตัวแล้ว กินสปิวครับ จะลูกปลากินสปิว ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าก็โอเคครับ เนี่ยกินขามือเลย โอ้โห เข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อยครับ บ่ายสองตัวนี้ นิดครับ โอ้โห จะเข้าเบ็ดได้ครับ ตะกร้อครับ แผลเพื่อนนะครับ แผลตัวเองยังไม่เข้า สองคันพร้อมกัน เอาสองคันพร้อมกัน ไป สองคันพร้อมกันเร็วๆเนี่ยเร็วๆ ไปบอกว่า สองคันพร้อมกัน โอ้ ลำบากเลยบาดนี้ เขาสองคันพร้อมกันครับ สองคันพร้อมกันเลย ยุ่งยากเพิ่งที่จะปลดนี่บาด ตัวไหนของตัวนี้เนี่ยบาด โอ้ โอเค เล่นเลย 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 เล่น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 
เล่นอยู่
ลุกขึ้น โอ้ย กินสปิวนะครับ ข้างแพ กัดหลายทีแล้วไม่อยู่ กินสปิวครับ กินสปิว ไงไงตัวนี้ไง
อู้หลุด
โอ้ย มาดเบรกบ่มาดเบรกบ่อยู่ มาดเบรกบ่อยู่ วางเบ็ดหัก
หักเลย
อุ้ยไงสองอยู่แล้วล่ะปลาตัวนี้นะ โอ้ย ครับ ผลงานขึ้นแพเพื่อนนะครับ แพช่างทัด เข้าเบ็ด6ตัวครับได้5เข้าสปิวของน้องมันขาดตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ สรุปได้5ตัวนะครับ กระสูบได้2ครับหน้าแพ ขอบคุณ ช่างทัดนะครับ ที่ให้ยืมแพครับ ขอบคุณมากครับ ถ่ายภาพนิ่งนะ